ลองอันนี้กัน
แต่ทรงมันน้อยๆเนาะ ให้พี่ชายไปลองแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม
ระบบมันเป็นแบบไหนน่ะ
มาเจอกันอีกคลิปครับ คลิปนี้ก็มากับนี่ครับ <laughs> โอ้วันนี้ เสี่ยตินพาซิ่งแปรดๆครับทั้งวันครับ
สวัสดีอีกแล้วครับ
<laughs>
สวัสดีทั้งวันนะครับ
สวัสดีทั้งวัน เอ็ก อี หนึ่งสามห้า บี ครับ XCMG
วันนี้
เอ
ปาชายขอลอง
ใช่ไหม
แมคโครคันใหม่ครับ ของทีมงาน จี แคท สั่งลุย
นี่เป็นที่บอก
<laughs>
นี่ที่เปลี่ยนสีบอก
เดี๋ยวไอ้จานชายขับอยู่แล้วจะถามความรู้สึก
เอ็กซ์ ซีเอ็มจี ครับนี่
ต้องต้องเปิดประตูไหม ปิดเลย
ตัวนี้จะเป็นอ่า เป็นอะไรนะเครื่องอะไรนะ
ไอ้เขาใส่เกียร์ว่างยัง ลูก
เครื่องคอมเร็วป่ะ
เข็นดูก่อน
เกียร์นิ่มเกียร์ว่างอยู่ตรงไหน เอาเร็วๆฝนมันมาแล้ว
โอ้
เครื่อง ซี บี จี หนึ่ง
นี่นะ
ครับ ตัวเดียวกันกับมาไฟซูเปอร์
อ๋อ ซี บี จี ซี บี จี อ่า Direct
ครับเหมือนเหมือนเหมือนในเซตเอ็ก เครื่องแสงเลย
อ๋อ ใช้เครื่อง ซี บี จี อ่า เทอร์โบเนาะ
ครับ
ซี บี จี นี่
โอ้ความเร็วใช้ได้เลย
จะเป็นตัวเดียวกันกับปั๊มไซ
ขับดีครับเหมาะสำหรับ ใส่หกล้อบัสครับ
XCMG ครับ ก็
เอา
ตามติดอ่าซันนี่ครับ เอ็กซ์ ซีเอ็ม
นี่ครับ
จี นี่
เดี๋ยวมามาฟัง อาจารย์มิมครับ
ประเทศไทย อู้
โอ้ โอ้ ไฟแดงใครหมายนี่ถอยเลยถอยถอยถอย
รู้เร็วแท้
<laughs> ถอยไปใส่ดินเลยไหม
เจ๊ ให้ขับทำลายหมดแล้วล่ะ
<laughs> ถอยถอยกระบะใส่ดินแล้ว
เจ๊สวัสดีครับ
นี่ครับเจ๊แคทสั่งลุยครับผม
แคทครับเจ๊แคท
โอ้ โอ้ อ่ะมาดูความคล่องความไวของเจ้า XCMG ครับ ฝนตกครับตอนนี้พี่น้อง
นี่จะเป็นงานของเอ่อ เจ๊แคท ดินเปียกนี่เนาะ โอ้เป็นไงบ้าง
หายไม่เจอ
เจอแล้ว
สวัสดีครับโอ้นี่ครับเจ๊แคทสั่งลุย
จัดครับเจ๊แคท
พี่มิมลองขับดูไหม
นะครับ
เนี่ยไปลองขับดูเย้
ขับไม่เป็นครับ จริง
อี ความนะ
โอ้
โอ้นี่ครับ
จัดเลยครับ ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วครับนี่ ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้ยห้าร้อยกว่านะ
<laughs>
ก็
อายมากเลยไม่กล้า
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วยมาติดตามเจด้วยนะครับ
นะฮะ
ใจให้เจในช่องยูทูบ
ให้พันซับเร็วๆเนาะ
อืม
เจแคทเจแคทอะไรนะเจแคทสั่งลุย
เจแคทสั่งลุย
ต้องเจแคทสั่งลุยครับ
นี่ครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับเจแคทสั่งลุย
สาวน้อยของสายฝนครับ
ทีมงานเจแคทสั่งลุยครับช่อง YouTube ไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามให้เจด้วยครับผม ติดตามผลงานได้ครับ เจ้า XCMG นี่ก็เจแคทสั่งลุยก็เพิ่งเอ่อรับตัวมาครับ
คันเก่านี่ไม่ได้ออกงานครับนี่ออกแต่คันใหม่แล้ว
สองมือหนึ่งของบ้านกวดใช่ไหมพี่แขกรถแมคโครค่ะ
นะครับ
มือหนึ่งของบ้านกวดเลยใช่ป่ะ
มือมือหนึ่งครับมือหนึ่ง
อีกมือไปไหนครับ
มือไม่ว่าง
<laughs> โอ้
ไปเป๊ะ
โอ้
โอ้แรงแรง
โอ้ <laughs>
จัดครับ
ไม่รู้จะเต็มหรือเปล่าเหลือแค่นี้แหละน่าจะเต็มมั้ง
เมาป่ะเจ๊นี่
พอตรงนั้น
เมาป่ะ
เมาเมาเมา
อ๋อ
เมาเลย
เมาเลย
เมากะว่าพอเต็ม
ถ้าไม่พอถ้าไม่พอก็ต้องเอาระดับอีก
ใช่ใช่
เนี่ย
ให้มันถึงทุ่งนา
เอ้าเอ้า
เอาหวงหวง
เจ้าของรถหาว
หวงไม่เอาไม่เอาลูก ครับมา
เนี่ย
เอ๊ะ
<laughs>
คุยคุยคุยดิ
หวงของหวงของ
ไหนเราคุยกับเขาหน่อย
มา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 นี่ลูก
ตายไปแล้ว
เอาหนีแล้วหนี
เอาจริงเด้อนี่เฮ้ย
หวงของเนาะ
หวงมากเลย
เออเออเออ
หวงของหวง
โอ้ มามาเจ๊แคทหรือเปล่าเนี่ยมาเจ๊แคทแล้วเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้คนแปลกหน้ามา
โอ้ สวัสดีครับโอ้สวัสดีเสียนุ้ยครับนี่ครับเสียนุ้ย
คู่ของยูทูบเบอร์
<laughs>
มามานี่หรอกเฮ้ยเฮ้ย
ดูรถ
เฮ้ย
รถบอก มาจะขายรถดำก็เลยแวะมาเล่นกับเซียนนุ้ยครับเจ๊แคทครับ
มาเรียบร้อยแล้วนะ
เลิกงานเมื่อกี้แหละ
อ้าว <laughs> โอ้
มามานี่แล้ว
ห่วงครับห่วงห่วง
ตายเรียบร้อยลงจากรถไม่ได้แน่นอน
ห่วงของครับห่วงของ <laughs>
เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี
คันนี้นี่ได้ได้กี่
กี่ชั่วโมง
กี่กี่ กี่เดือนแล้ว
กี่เดือนหนึ่งเดือนวันที่เก้า
อ๋อที่เก้าเนาะหนึ่งเดือน
ใช่ใช่หนึ่งเดือนวันที่เก้า
วันที่เก้านี่ครบหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน
กี่ชั่วโมงครับเจนี่
ร้อยสามสิบห้าแล้ว
ร้อยสามสิบห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงแล้ว
โอ้โห ก็งานแรกก็เอาไปลงบ่ออันนี้ไม่ได้ขุดแล้วบ่อบ่อนี่
ไม่ได้ขุดแล้วที่ห้วย
ชนประทานนะ
ห้วยสวายจุดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อหมดแล้ว
โครงการแรกหมดแล้วจะมีโครงการที่สองมาอีก
ครับ ที่ไหนอ่ะ
ที่เดิมนั่นแหละน่าจะหลังหน้าเกี่ยวอ่ะ
อ๋อ
สั้นสั้น สั้น สั้น มานี่ก่อนมานี่ก่อน
อ่ะแล้วตรงตรงสระตรงนี้เขาขุดอยู่บ่นี่เขาขุดอะไรอยู่เนี่ย
ไหน
เนี่ยสระตรง
เต็มไหมเนี่ย
เต็มไหมพี่ตินว่าเต็มไหม
เต็มหรอก
เต็มเหลือนิดเดียวเองถ้าเต็มก็จะเกลี่ยให้เต็มแหละได้แค่นี้แหละเต็มแค่
ใส่เสมอแค่นั้นนะ
แค่นั้นแค่นั้นเสมอพื้นล่างนะไม่ใช่ถนนนะ พื้นล่าง เอาไป
ขายไม่กล้าลงเลย
เอากินเด้อนี่ ให้บางแก้ว
ใช่ไหม
มันห่วงของอะนี่
รออยู่
อะไร
ออกแต่ลมร้อน ไปเลื่อนเลื่อนเลื่อนช่องแอร์ไอเลื่อนเลื่อนหน่อยหมดแอร์ให้มันสุกอ่ะ
มาก็สายโคกาว
เลื่อนเลื่อนหมดแอร์ให้มันสุก
ที่เขา ที่เขาแต่ที่ดีเลยมันเป็นถังยังเหลืออีกสอง เสร็จงานนี้พอดีนะ งานของ สองร้อย
โอ้ ป่าชายหาที่เปิดแอร์ไม่เจอด้วยนี่ <laughs>
เต็มถังกี่วันแล้ว
เย็นแล้ววะ <laughs>
มันก็งานนี้ ยังไม่ได้เติมเลย กลับมามา
เร็วอยู่เร็วอยู่
เร็วไหม
เร็วเร็วขับเร็ว ไม่ลองดูอ่ะ ลองขับดู
ไม่ลองดู
ไม่มีรถญี่ปุ่นเลยเดี๋ยว
นี่นะ
ขอโทษนิ่มด้วย
ไปเสี่ยมิม
ลายแล้วหมดลายแล้ว
ไปขับคนลายเสียนุ้ยบ่
ไปไปไกล
เสียนุ้ย ทำไมขับให้ตูดลายอย่างนั้นน่ะ
ลาย
มือไม้ มือไม้มือไม้
มือใหม่จริง
มือไม้หัดขับครับ
ดีคือดินนิ่ม ถ้าดินแข็งเป็นลาย
ทดสอบ
เป็นไงอ่ะ
ท้าทายก่อนเป็นยังไงบ้าง
เร็วเร็วเร็ว
Control นิ่ม
นิ่มเร็วอ่ะ
เร่งสุดไหมเมื่อกี้
สุดเร่งหมดเลย
เอาเลยตามมือเลยใช่ไหม
ครับ
เอาแบบไม่ต้องเกรงใจนะพี่นะว่าไปตาม
สั่งสั่งได้
ว่าไปตามเนื้อผ้าเลยใช่ไหม
เออว่าไปตามเนื้อผ้าเลยว่าใช้ดีไหมตัวนี้
อืม
ซี จี
มีตัวแยกมา มีไอตัวเสียบตัวแยกเข้ามาอีก
ประหยัดน้ำมันเจ๊แคทบอกว่าประหยัดน้ำมันด้วย ว่าไงครับเท่าแก่ใหญ่
เอา
สนใจไหมครับ
เฮ้ยไปลองดูป่ะ
ลองดูเอาลองลองลอง
เดนนี่สนใจไหม
สนใจ
เร็ว
สนใจป่ะ
อ่ะป่ามิม
ตามบินล้อเหล็ก
ขึ้นดูปะ
ลองดูไหม
เดี๋ยวลองลองลอง
เอาลองดูจะได้
เอาโอเคครับเดี๋ยวจะ
เราคุยกับเขารู้เรื่อง
เดี๋ยวจะไปลองนิดนึงครับ
เออ
มาแล้วก็ต้องลองนะ
ลองดูจะได้แนะนำปลาตุง
นั่นละ <laughs>
เอาค่ายนี้ไหม
มีวาสนา
ติดใจแน่นอน
ได้ครับ
ตระโพกดัดละมาด
ไม่ลอง
ทำไงจะเอาขึ้นได้หกล้อ
ก็ต้องซื้อน้ำมันใส่
ต้นไทยป่ะ
ซื้อน้ำมันไปใส่แล้วก็ดันไป
เดี๋ยวไปดูหกล้อก่อน
อ่ะมาดู ป่ามิมครับ ป่ามิมลองขับเจ้า XCMG XE หนึ่งสามห้า บี ครับของ เจ แคทสังลุย
เย็นยังเย็นยังแฮะ
เย็นแล้ว
เออสี่ร้อยเที่ยว
เย็นเย็นจนจะค่ำแล้ว
<laughs> ผมว่าแล้ว
เอ๊ะเขามาด้วยกันหรือเปล่า
ไม่งั้นแต่ไม่อยากโทรไปแบบนี้
นะบอกเลย ไปกับไป
โอ้ผมมาพูดเลย
ปั๊ม
เหรอ
โอ้ขึ้นนี้ไปขวาไปที่ปั๊มขวา
ครับอ๋อ ตั้งแต่คุณปู่ตั้งแต่ <laughs> ขับมาจน
ครับ
มาขับไอ้ฮิตาชิเขาออกมาใหม่เลย
นะ
นี่นะ
ฮิตาชิบูมยาว
น้องน้อง
อ๋อ
ฮิตาชิร้อยสามสิบ
ครับ
ขับของเรืองแสง
แล้วทีนี้ทีนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นไงพี่
ยังไม่รู้ยังไม่มี
ก็
พูดถึงเรื่องเรื่องเรื่อง
ไปไป
ทั่วไปก่อน
ในป่ามันจะนิ่มมันจะเบากว่า
เบากว่า
ครับแต่ฮิตาชิมันถ้าเราทำงานทั้งวัน
อ๋อ
อืม
ไม่น่าจะเอาอะไร
นี่ครับ
ระวางเคยขับดานนี่ไหมพี่
แต่นี่เคยจะลองครับ
เคยลอง
แต่ทำงานจริงๆก็ฮิตาชิ ฮิตาชิทำงานแบบดึง slope เลยร้อยสามสิบเราก็ดึง slope ได้หมด
อ้าว
ไปไหนมาเนี่ยไปด้วยกันบ่
นั่นแหละ พาเสี่ยตินไปดูรถดำ
รถดำเหรอ
ครับผม
ดำที่ไหน
นี่รถดำบ้านอะไรนะบ้าน ตรงสองชั้นนี่นะ สามแสนเจ็ด หมื่นห้า เอ้าท้ายเป็นไรนั่น ไม่งับเหรอ
ล้อเหล็กครับมาจากบ้านครัว
มีงานโตที่ไหนไหมครับเนี่ย
ยัง
เอาตรงนี้หมดก็จอดเลยบ่
ยังเลย เพิ่งได้งานนี่แหละ
อ๋อ
เออ
หน้าฝนด้วยเนาะครับ แต่ดีครับยังได้งานทำหน้าฝนนี่ โอ้ จวดมากเลยป่ามิมเนี่ย
อ๋อ ตามที่พอดี
อ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ บายบายครับผม